นักเลงผู้มีอิทธิพลเกิดไม่ได้ถ้าตำรวจผู้ใหญ่ไม่รับส่วยพันตำรวจเอกวิรุตม์ชี้คดีนักการเมืองท้องถิ่นสั่งสมุนกระทืบตำรวจคาหน่วยเลือกตั้งได้สะท้อนว่าเขาไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองอะไรต่างไปจากประชาชนทั่วไปซึ่งข้อเท็จจริงมีอยู่แทบทุกจังหวัดทั่วไทยคำว่าผู้มีอิทธิพลหมายถึงคนที่ทำผิดกฎหมายไม่ว่าเรื่องใดแล้วไม่ถูกตำรวจจับดำเนินคดีซึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนพวกนี้เติบใหญ่ขึ้นมาได้คือแหล่งอบายมุขผิดกฎหมายและการขายของเถื่อนตั้งแต่หวยใต้ดินบ่อนพนันทั้งออฟไลน์ออนไลน์รถบรรทุกผิดกฎหมายและอีกมากมายแบ่งเงินรายได้ส่วนหนึ่งไปส่งส่วยหรือคอยอุปถัมภ์ตำรวจผู้ใหญ่หลายระดับให้นั่งนับเงินกันอยู่ทุกเดือนนั่นเอง เดือดร้อนไม่ได้รับความยุติธรรมปรึกษาทีมกฎหมายสืบจากข่าวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสแกน คิว อาร์ Code ไลน์สืบจากข่าวส่งเรื่องมาได้เลยครับ